สวัสดีค่ะ ใครชอบทานทุเรียนบ้างคะ วันนี้ก็จะพาเข้าสวนไปดูการตัดทุเรียนเลยค่ะ ก็ภาพอาจจะเร็วนิดนึงนะคะ พอดีว่านั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนแปลงใหม่ อายุน่าจะประมาณ 6-7 ปีนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็ให้ลูกเป็นปีที่2แล้วค่ะ ปีนี้ก็คือจะเยอะหน่อย ปีแรกก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็การตัดทุเรียนเราก็จะเอาเข่งวางไว้ตรงโคนทุเรียนเลยค่ะ เพื่อสะดวกแก่การหยิบใส่แล้วก็ทุกนะคะ ต้นทุเรียนอันนี้ส่วนนี้นะคะยังสาวอยู่ต้นเล็กก็เลยตัดง่ายตัดเร็วค่ะ แต่ถ้าต้นที่อายุเยอะๆแบบ 20-30 ปีเลยเนี่ย ก็จะสูงมากแล้วก็อันตรายมากเลยนะคะ คนตัดต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษเลย คนรับก็ต้องเก่งด้วยนะคะค่ะ ก็เวลาตัดทุเรียนก็จะมีคนรับแล้วก็คนหยิบแบบนี้ค่ะ ถ้าต้นสูงๆนี่คือต้องเล็งดีๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพลาดมานี่คือมีปัญหาแน่ๆเลยค่ะ ค่ะ เมื่อทุเรียนเราหยิบใส่เข่งครบแล้วเนี่ย ตัดหยิบใส่เข่งเต็มแล้วเนี่ย เราก็จะใส่รถซาเล้งค่ะ เพื่อที่จะทุกไปที่โล้งค่ะ น้องสองคนนี้ก็เป็นหลานนะคะ ก็มารับจ้าง คือเราไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะคะ คือน้องชอบทำอยากหารายได้เสริมค่ะ น้องทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ก็คือค่าจ้างเราก็ให้บางครั้งก็ให้เท่ากับผู้ใหญ่เลยค่ะ ก็คือครั้งนี้อาจจะไม่มีคนช่วยยกนะคะ น้องก็เลยยกกัน2คน แต่ปกติก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยยกนะคะ เมื่อเรานำรถ เอ้ย เมื่อเรานำทุเรียนนะคะ ใส่บนรถซาเล้งแล้วเนี่ย เราก็จะขับไปที่โรงค่ะ เอาไปไว้ที่โรงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเมื่อทุเรียนมาถึงที่โรงแล้วนะคะ ก็จะมีคนคอยอยู่ที่โรง คอยหยิบทุเรียนออกนะคะ แล้วก็จะคัดเบอร์ทุเรียนไปด้วย ก็คือจะคัดเบอร์ A B C หรือว่าหัวกลางหางนะคะ เพราะว่าแต่ละเบอร์ราคาไม่เท่ากัน ถ้าเราแยกเป็นกองๆ เวลาที่เราเทียบใส่รถทุเรียนเนี่ย ก็จะทำให้แยกเบอร์ออกได้ง่ายค่ะ การเทียบทุเรียนก็คือการที่เราโยนทุเรียนขึ้นไปบนรถแล้วก็วางทีละแถวแถวแถวค่ะ เดี๋ยวจะไปปอกทุเรียนสุกคาปิงให้ดูนะคะ ก็คือสุกคาปิงก็คือว่า ตรงขั้วรอยขั้วเริ่มร้าวแล้วนะคะ แสดงว่าสุกนะคะ แต่ว่าไม่ได้หล่นนะคะ ก็ทุเรียนสุกคาปิงนะคะ เนื้อจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็อันนี้เปลือกจะหนาไปหน่อยเพราะว่าเพิ่งเป็นทุเรียนรุ่นแรกๆนะคะ ถ้าทุเรียนที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยเปลือกก็จะบาง แต่รสชาติก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ก็หน้าที่ในวันตัดทุเรียนก็จะทำกับข้าวกับแม่ อันนี้เป็นตัวอย่างกับข้าว2วัน ที่ตัดทุเรียนมาให้ชมกันนะคะ ก็ เราต้องเตรียมกับข้าว เตรียมน้ำ เครื่องดื่มชูกำลัง นะคะ เลี้ยงคนตัดทุเรียน เมื่อถึงเวลาประมาณ 11 โมงกว่าๆนะคะ ก็ 11 โมงครึ่ง ทุกคนก็จะมาพักทานข้าวกันค่ะ ก็ทุกคนก็นั่ง พักทานข้าวตามอัธยาศัยเลยนะคะ และเมื่อทุกคนพักทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องไปตัดทุเรียนต่อในช่วงบ่ายนะคะ ตัดก็ บ่ายโมงถึงประมาณ 3-4 โมงนะคะ แล้วแต่จำนวนทุเรียนค่ะว่ามากหรือน้อยนะคะ ก็ ช่วงบ่ายนะคะ ก็แผงทุเรียนมารับซื้อทุเรียนถึงในสวนนะคะ แล้วก็จะคัดในกองเลย แล้วก็จะชั่งทีละเข่ง สีเหลืองของสีของเข่งก็จะแบ่งเป็นเบอร์นะคะ ว่าสีนี้อาจจะเป็นเบอร์ A สีนี้จะเป็นเบอร์ C เบอร์ B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ที่ตัดก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์ A นะคะ เพราะว่าเป็นทุเรียนรุ่นแรกเราก็จะเน้นหัวนะคะ แล้วเมื่อทุกคนตัดทุเรียนเสร็จแล้วนะคะ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะคะ บ่ายห้าโมงก็จะทำกับแก้มไว้ ทานกันคู่กับเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าใครจะทานข้าวอีกก็มีนะคะ คือตัดทุเรียนเราต้องเลี้ยงเต็มที่เลยค่ะ ก็ ข้อดีของแผงที่มาซื้อทุเรียนถึงในสวนนะคะ คือเราไม่ต้องกลับบ้านดึกค่ะ ก็ จะมีเสมียน2คนนะคะ ทำหน้าที่ในการจดบัญชีก็จะเป็นเสมียนของทางแผงเอง แล้วก็เสมียนของทาง เจ้าของสวนนะคะ ก็ คือถ้าเรา จ้างคนมาทุกทุเรียนนะคะ กว่าเราจะเทียบทุเรียนใส่รถเสร็จก็ประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วนะคะ กว่าจะขับไปที่แผงอีกก็ 4-5 ทุ่ม กว่าแผงจะคัดทุเรียนจากรถเราไปใส่รถเขาอีกกว่าจะชั่งอีกนะคะ ก็บางครั้งก็คือส่วนใหญ่เลยค่ะ ก็จะกลับบ้านดึกตีหนึ่งตีสองนะคะ ช้าสุดที่เคยไปขายมาก็ ตีสี่กว่าๆถึงบ้านก็ตีห้ากว่าๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดทุเรียนเนี่ยช่วงหน้าทุเรียนก็จะเป็นงานที่หนัก เพราะว่าเมื่อ ขายกลับมาเช้าอีกวันนึงก็ต้องตัดต่อนะคะ แผงมาซื้อเองเนี่ยเราก็จะไม่ต้องกลับดึกแต่ถ้าเยอะจริงๆก็อาจจะมีคืนที่กลับดึกด้วยนะคะอันนี้ก็เทียบเสร็จไปแล้ว1คันนะคะคันที่อยู่ทางขวามือนะคะก็จะเริ่มออกไปแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอทำคลิปการตัดทุเรียนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ